อยากให้สังคมมองว่าคนงานไม่ใช่วัตถุดิบในกระบวนการผลิตที่นายจ้างจะลดค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ได้ครับอยากให้มองว่าคนงานคือหุ้นส่วนในกระบวนการผลิตครับ ช่วงเวลานี้จะมีข่าวสารเกี่ยวกับความขัดแย้งของสหภาพแรงงานไดกินอมตะรักเสรีกับนายจ้างก่อนอื่นพรรคไทยภักดีครับขอยืนเคียงข้างกับสหภาพแรงงานครับเพราะเรามองว่าคนงานก็คือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนครับเราต้องยืนหยัดอยู่กับข้างประชาชนเพื่อทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับทีนี้มาดูในประเด็นของสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าสหภาพแรงงานกลายเป็นผู้ร้ายครับว่าเรียกร้องเยอะไปมากแล้วนายจ้างจะอยู่ได้ยังไงนายจ้างอุตส่าห์มาลงทุนในประเทศไทยแล้วเรายังเรียกร้องยังขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็จะหนีการลงทุนไปประเทศอื่นแล้วเราก็จะมานั่งเสียใจภายหลังอยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการที่บริษัทข้ามชาติครับจะมาลงทุนในประเทศไทยเขาย่อมมองอยู่แล้วว่าสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากรัฐบาลในการส่งเสริมการลงทุนครับเป็นยังไงแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำเป็นยังไงแล้วก็ทักษะฝีมือของคนงานเป็นยังไงครับเขาจึงจะเลือกมาลงทุนในประเทศไทยครับเขาไม่ได้ตัดสินใจตรงที่ว่าคนงานมีปัญหาเยอะมีข้อเรียกร้องมากมายแล้วไม่อยากที่จะมาลงทุนอันนี้ไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับในเรื่องของการเจรจา EU ก็ดีครับหรือว่ากลุ่มประเทศ OECD ก็ดีครับเขาก็จะใช้เกณฑ์มาตรฐานในเรื่องของนายจ้างที่ปฏิบัติต่อคนงานครับว่ามีการกดขี่เอารัดเอาเปรียบคนงานหรือเปล่ามีการปฏิบัติที่ละเมิดสิทธิแรงงานขั้นต่ำของแรงงานไหมมาเป็นตัวพิจารณาว่าจะทำ FTA หรือว่าจะยอมรับเข้าให้ประเทศไทยเข้าเป็นประเทศหนึ่งของกลุ่มประเทศ OECD ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประเด็นแรงงานครับการยื่นข้อเรียกร้องเพื่อเจรจาต่อรองมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่ร้ายแรงอะไรเลยครับทีนี้เราก็มาดูว่าการยื่นข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงานเป็นอย่างไรครับ ในสหภาพแรงงานภาคเอกชนครับเขาจะมีการยื่นข้อเรียกร้องประจำทุกปีโดยที่ข้อเรียกร้องที่เขายื่นนะครับเขาก็จะดูงบดุลของบริษัทถ้าบริษัทมีผลกำไรที่ดีครับเขาก็จะคำนวณดูว่าเขาจะยื่นข้อเรียกร้องเท่าไหร่แล้วก็มันจะมีเงินเพิ่มที่จะเป็นภาระของนายจ้างเป็นอย่างไรครับซึ่งพรรคไทยภักดีเห็นว่าเราต้องยืนหยัดอยู่ข้างคนงานและเราพร้อมที่จะอธิบายให้สังคมได้เข้าใจครับว่าการดำเนินการของสหภาพแรงงานเราไม่ได้เป็นผู้ร้ายของสังคมครับแต่ในมุมกลับกันเราคือผู้ที่พยายามทำให้คนงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมของไดกินอันนั้นนะครับว่าจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราลองมาฟังข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงานครับเพราะฉะนั้นเมื่อปี 67 นะครับนายจ้างกับลูกจ้างมีการตกลงกันว่าจะมีการจ่ายโบนัส 7 เดือนเงินพิเศษ 21,000 บาทแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ 4.5% ครับแล้วก็ลูกจ้างคนใดก็ตามที่ทำงานครบ 10 ปีไม่ขาดไม่สายไม่ลาครับก็จะได้เงิน 10,000 บาทพร้อมทองอีก 3 บาทครับส่วนปีนี้ปี 68 ครับสหภาพแรงงานก็เรียกร้องโบนัสเพิ่มเป็น 8 เดือน เงินพิเศษก็เพิ่มเป็น 28,000 ครับแล้วก็ขึ้นอัตราเงินเดือน 6% แล้วก็ทำงานครบ 10 ปีไม่ขาดไม่ลาไม่สายครับก็เหมือนเดิมก็คือจะได้เงิน 10,000 บาทพร้อมทองอีก 3 บาทครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนายจ้างก็เสนอขอลดโบนัสครับเหลือเพียง 5 เดือนครับเงินพิเศษก็จะจ่ายแค่ 12,000 บาทขึ้นเงินเดือนให้แค่ 2% ครับแล้วก็ทองไม่ให้ละครับทองราคาแพงก็จะเหลือใครก็ตามที่ทำงาน 10 ปีขึ้นไปไม่ขาดไม่ลาไม่สายครับก็จะให้เงินพิเศษ 40,000 บาทครับอยากให้สังคมมองง่ายๆแบบนี้ครับว่าปีนี้ไดกินหักค่าใช้จ่ายแล้วได้กำไรเกือบ 6,000 ล้าน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าโรงงานหรือนายจ้างครับเขาไม่ย้ายการฐานการผลิตอยู่แล้วกำไรต่อปี 5,000 6,000 ล้านครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะย้ายฐานการผลิตไปสู่ประเทศอื่นครับถ้าสหภาพจะเรียกร้องเพื่อขอส่วนแบ่งตรงนั้นนะครับไม่เกิน 10% หรือไม่เกิน 5% เพื่อที่จะมาจ่ายเป็นโบนัสมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกินเลยครับมันเป็นการเรียกร้องเพื่อขอส่วนแบ่งที่เป็นธรรมครับสิ่งที่สหภาพทำในประเด็นนี้ครับอยากให้สังคมมองว่าคนงานไม่ใช่วัตถุดิบในกระบวนการผลิตที่นายจ้างจะลดค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ได้ครับแต่ว่าอยากให้มองว่าคนงานคือหุ้นส่วนในกระบวนการผลิตครับเราเข้ามาทำงานเราลงแรงเราก็อยากหวังว่าเราก็จะมีกำไรที่ดีครับแล้วบริษัทมีกำไรที่ดีเราก็จะได้ค่าตอบแทนที่ดีคุณภาพชีวิตของคนงานก็จะดีขึ้นครับแต่ถ้าคนงานคือประชาชนของประเทศครับมีเศรษฐกิจรากหญ้าของประเทศก็จะมีความกินดีอยู่ดีขึ้นครับมีประเทศชาติก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในท้ายที่สุดนี้พรรคไทยภักดีก็หวังว่าการเจรจาที่จะมีขึ้นจะนำไปสู่การตกลงกันได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งนายจ้างก็ดีแล้วก็ฝั่งลูกจ้างก็ดีแล้วก็ข้อตกลงนั้นจะเป็นข้อตกลงที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนงานของบริษัทนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีโบนัสที่ดีครับพรรคไทยภักดีมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรที่จะส่งเสริมแล้วก็ทำขึ้นครับ